ผมอยู่ที่เกินเทอครับ แล้วก็ ที่นี่เขามี กบย่างนะครับ หนูย่างแล้วก็นกย่างครับ ก็ขายอยู่ที่ตัวละ 45 บาทโอ้ตัวหมงหมกหมกอี หมกนี่เอาหมกนี่ โอเค I want to take video when you โอเคครับ นี่ครับของผมก็หนูตัวนี้ครับ แล้วก็นกหนึ่งตัวครับ เป็นบาร์บีคิวฮะ บรรยากาศอย่างนี้อยู่ที่สวน คือหลังจากที่เราเที่ยวที่ตลาดน้ำเกินเธอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพามาเดินในสวนฮะ ใครที่จะดูงู งูนี่คือไม่ได้กินฮะ ให้ดูอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็จะเสิร์ฟเป็นบาร์บีคิวแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะชิมให้ดูว่าการทำบาร์บีคิวในสูตรของชาวเกินเธอครับ ออกมาน่ากินขนาดไหนครับ
Dạ có.
นี่ครับเห็นไหมครับ นกย่างอย่างนี้ครับ แล้วก็ กบครับ ผมสั่งกบหนึ่งตัว หนูหนึ่งตัว นกหนึ่งตัว เรามาดูน้ำจิ้มในสูตรของชาวเวียดนาม เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามใต้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแม่น้ำโขงเนี่ยกับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา การกินก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับบ้านผมเนี่ยหนูย่างจะไปย่างกับตัวกาบมะพร้าวนะจะหอมเหลืองน่ากินมาก นะครับ
Mà đừng có giấy nha, vừa vừa thôi.
สำหรับที่นี่ฮะเขาก็
Bánh xèo ok.
อีกแบบหนึ่งนะไปดูว่าน้ำจิ้มจะเป็นแบบไหนครับ ดูรอครับ รอย่างครับ นี่ดูครับกบย่าง เมื่อวานนี้ผมไปลองกินปลาหมึกย่าง ลองดูครับคลิปที่เพิ่งลงไปครับ เมื่อวานนี้ สุดยอดครับอร่อยฮะอ๋อตัดแล้วเหรอนี่ของใครเนี่ย โอ้โหนี่ครับเสิร์ฟอย่างนี้เลยครับ ตัดกบเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้ใครสั่งกบนะไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง
Ủa anh không lấy được
นี่กรรไกรตัดครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นของผมครับหนูครับ น่ากินมากครับ หนูกับนกครับ แล้วก็กบหนึ่งตัว
Rồi hai ếch luôn này chưa?
Bạn lấy trái dừa này.
Lên trước ha.
Dạ hai ếch.
Con xèo chưa có không? Con xèo để trước đó được không?
Dạ để đi qua làm.
นี่ครับ
Bưng lại bàn đi. Bưng lại bàn.
ยัง ครับก็หนูเนี่ย จะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ย่างอีกทีครับ หนูกับนกเนี่ยของผมครับ
You got a picture of it while it was cooking, so that's fine.
นี่ครับ นอกจากมีบาร์บีคิวแล้วก็ยังมี อันนี้กันอะไรก็ยี
Bánh xèo.
บันเซลบันเซลขายด้วยฮะก็เป็นพวก แป้งแล้วก็โปะด้วยกุ้งแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับ กินนะ นี่ครับใส่กระทะแบบนี้บันแซวบันแซว ก็เป็นปกติแต่วันนี้ผมจะกิน บาร์บีคิวในสูตรของเขานะครับอันนี้ไม่ได้กินนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับใส่แล้วครับ นี่ครับ ยังไม่ถึงคิวครับ ทีละคิวครับ น่าจะเป็นผมแล้วครับทีนี้ ใส่ผักลงไป นะครับ น้ำจิ้มครับนี่ครับมะนาว เสิร์ฟอย่างนี้ครับ แล้วก็กบครับ นี่ครับ เนื้อขาวใช่ครับ จากกบ ต่อไปเป็นหนู หนูครับปึ๊บปั๊บนะ ไม่แปลกเท่าไหร่เพราะบ้านผมก็กินหนูกันอยู่แล้วฮะ แต่ว่าอยากจะดูน้ำจิ้มนะ จานนี้ก็ประมาณสัก90 บาทนะ14 32 120 บาทสิชิ้นไหนไม่สุกก็ย่างใหม่ ใกล้สุกแล้วครับตอนนี้ก็ เหลือ นกนะ 2-3 ชิ้นก็จะเรียบร้อยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมึงถ่ายแล้วมันติดไหมเสียบปลั๊กยัง เสียบแล้วนี่ครับ มาแล้วครับ เสิร์ฟแบบนักท่องเที่ยวเชียวละจริงๆแล้วทุกอย่างผมเคยกินมาหมดแล้วโดยเฉพาะที่เมือง ลักยาครับยังจำกันได้ไหมที่เอาไข่ ยัดไส้ในท้องนกเสร็จแล้วก็เอาไป ย่างอีกทีหนึ่งที่นี่เขาชอบกินของปิ้งย่างนะครับน่ากินมาก กินผ่านครับแต่เมื่อกี้นี่มีคนบางคนก็กินงูเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้กินครับผมจะลองชิมอะไรก่อนดีครับกบนะ กบครับ ตัวชิ้นนี้เลยครับนี่ครับ น้ำจิ้มเนี่ย เขามาอย่างนี้แล้วก็มะนาวที่นี่เขาจะส้มจี๊ดนะฮะเราก็บีบลงไปครับบีบลงไปเลย นี่ครับ แล้วก็กินคล้ายๆกับผักแพรวเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มครับ โอ้เป็นเกลือครับ อร่อยครับ อร่อย จิ้มอร่อย ย่างมาได้แห้งแล้วก็อร่อยมากเยี่ยมครับ กบอร่อยครับ กบอร่อย กินอะไรต่อไปดี นก อยู่ไหน นี่มั้ง นกกบ จะตกใจครับกระดูกกบติดคอ กินนกอยู่ไหนเนี่ย กบอีกเอ๊ะผมหานกก่อนนะครับ นี่หนู <laughs> หนูก่อนนะ หนูนี่บ้านผมกินประจำนะสมัยก่อน ได้มาเนี่ยผมเป็นคนดักหนูเองได้มาวันละ10-20 ตัวเราก็เอาไป ผัดกิน กระดูกกรอบ นก อร่อยแต่น้ำจิ้มเขาแบบ เฉยเมยหน่อยจะเน้นเค็มอย่างเดียวน้ำจิ้มนะครับ หนูงี้เหมือนกับข้าวหน่อยๆ ถ้าจะกินให้อร่อยนะหนูต้องเน้นผัดที่มันแบบ รสจัดๆนะ กบโอเคหนูมีคาวครับ ผมขอกินกบอีกชิ้นหนึ่งครับ ชิมครับ นี่ครับ กบ อร่อย อันนี้คืออะไรผัดแพรวใช่ไหม ผักแพรวอ่ะ ต้องกินกับผักแพรวครับถึงอร่อย สุดยอด โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อไปอีกสักพักนึงครับก็สรุปว่าผ่านครับ อร่อยดีกบ เนื้อนุ่ม แล้วรู้สึกว่ากินแล้วมีความสุขฮะ กินเบาๆเล่นๆครับ โอเคครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ